สวัสดีครับ
ง่าย
คลิปแชร์ประสบการณ์สร้างบ้านมาอีกแล้วครับ
ลงง่ายอย่างวะ
วันนี้จะมาพูด เกี่ยวกับเรื่องการ
หนู
ถมที่ก่อนปลูกบ้านนะ เพราะว่าหลายคนก็กะเวลากันไม่ถูกว่าควรจะถมก่อน
หนู แล้ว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 
กี่ปีดี
ไม้ล้มแล้ว
นะผมแนะนำอย่างน้อยหนึ่งปีครับ
ไม
คือจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับ
้ล้ ม
โครงสร้างบ้านนะครับ เพราะว่าโครงสร้างบ้านปกติแล้ว
อืม
เวลาเราออกแบบสร้างบ้านเนี่ยเขาจะมี การคำนวณมาแล้วว่าบ้านเราเนี่ยจะต้องอยู่บนเสาเข็ม นะครับ แล้วก็เสาเข็มเนี่ยบริเวณนั้นจะต้องตอกกี่ต้นเพื่อไม่ให้มันทรุดนะครับ มันไม่เกี่ยวกับดินที่เราถมนะครับ นะเออ แต่แต่ไอ้ที่ว่าผมบอกว่าให้ถม ไว้ก่อนหนึ่งปีเนี่ยเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งวัสดุต่างๆครับ เวลาเราจะสร้างบ้านเนี่ย รถ มันจะจมครับ ยิ่งเป็นพื้นที่สวนแบบที่ว่า อ่าผมให้ดูคลิปอยู่เนี่ย คือ มันจมครับ อันนี้คือไม่ถึงหนึ่งปีนะเออ ก็จะต้องใช้ การ ถม ลูกรังช่วยนะครับ ตอนแรกผมถมดินเฉยๆ มันไม่น่าจะอยู่ก็เลยต้องมาถม ลูกรังเพิ่มครับ มันจะมีปัญหาตอนขนส่งวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวบ้านนะ <laughs> เออก็ฝากไว้ครับ ถมสักหนึ่งปีกำลังดีนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ จะมาแชร์เรื่อย